สพปพิจิตรเขตหนึ่ง รวมเป็นหนึ่งรู้รักสามัคคี
สวัสดีครับ
มีความ
พบกันในเรื่องเล่าพิจิตรเขตหนึ่งจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่งนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนิเวศ อินสุวอ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขับเคลื่อนการใช้หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเด็กอายุ สามถึงหก ปี และหลักสูตรการศึกษาประถมศึกษาตอนต้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีว่าที่พันตรีสุวิสิทธิ์กันทา นายสิทธิศักดิ์เทศประสิทธิ์ และนางสาวน้ำอ้อยสุขเลิศ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยมีว่าที่พันตรีสุวิสิทธิ์กันทา นายสิทธิศักดิ์เทพประสิทธิ์ และนางสาวน้ำอ้อยสุขเลิศ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง พร้อมด้วยคณะศึกษานิเทศ เข้าร่วมในพิธีเปิดที่ห้องประชุมชาละวัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร การอบรมดังกล่าวได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้บริหารสถานศึกษา ครูจากโรงเรียนที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการ และคณะวิทยากรรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบ คน เข้าร่วมการอบรม ภายใต้วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาโรงเรียนที่มีความพร้อมและสมัครใจที่จะใช้หลักสูตรดังกล่าว ให้สามารถจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และหลักสูตรการศึกษาประถมศึกษาตอนต้น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนพัฒนาครูผู้สอน ให้สามารถออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา และมุ่งเน้นการพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนในทุกมิติครับ ต่อมานะครับ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา นายนิเวศ อิมสุวอ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง พร้อมด้วย นายสิทธิศักดิ์ เทพประสิทธิ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง และคณะกรรมการดำเนินโครงการสุขาดีมีความสุข เข้าร่วมการประชุมติดตามการดำเนินงานสุขาดีมีความสุข ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีห้องน้ำ ห้องส้วม ถูกต้องตามหลัก ห้า ส กล่าวคือ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ที่ห้องประชุมสระหลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตรครับ และวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนิเวศ อิมสุวอ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง พร้อมด้วยนายสิทธิศักดิ์เทพประสิทธิ์ นางสาวน้ำอ้อยสุขเลิศ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้เข้าร่วมการประชุม เตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ภายใต้หัวข้อ เรียนดีมีความสุข กลับมาเรียนอย่างมั่นใจ เริ่มเทอมใหม่อย่างมีความสุข ผ่านระบบ Zoom Meeting ที่ห้องประชุมสระหลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร เพื่อรับฟังนโยบายและแนวทางการขับเคลื่อน การจัดการศึกษาในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การประชุมดังกล่าว จัดขึ้นโดยกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในการประชุม พร้อมมอบนโยบายสำคัญได้แก่เรียนดีมีความสุข และพาน้องกลับมาเรียน เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจและส่งเสริมความเท่าเทียมในการเข้าถึงการศึกษาของนักเรียน นอกจากนี้ได้มีการคิกออฟโครงการพาน้องกลับมาเรียนนำการเรียนไปให้น้อง หรือ โอ เบก Zero Dropout ในระยะที่สอง ซึ่งมีวัตถุประสงค์ เพื่อมุ่งเน้นการติดตามช่วยเหลือและส่งเสริมให้นักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาได้กลับเข้าสู่ห้องเรียนอีกครั้ง โดยบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในพื้นที่ ทั้งสถานศึกษา ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เด็กไทยทุกคนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพครับ และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่งครับ พวกท่านสามารถติดตามพวกเราได้ สาม ช่องทางด้วยกัน ช่องทาง Facebook Page สพปพิจิตรเขตหนึ่ง ช่องทาง YouTube phichit หนึ่ง Channel และช่องทาง TikTok ประชาสัมพันธ์สพปพิจิตรเขตหนึ่งครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปครับ สำหรับวันนี้ผมนายธรรมรัตน์สิงห์ชาญก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
พวกเราสพปพิจิตรเขตหนึ่ง รวมใจเป็นหนึ่งเชิดชูเกียรติดำรง เสริมการศึกษามีจรรยาที่ยืนยง ด้วยจุดประสงค์รวมมิตรไมตรี หล่อหลอมใจเพื่อให้เป็นหนึ่งเดียว เศษเพียงเสี้ยวให้พ้นภัยรี มีความรักให้แก่กันปรารถนาดี